สวัสดีครับวันนี้ผมช่างทัก Remap ครับ วันนี้จะมาเสนอ วัดบูส สามสิบห้า ปอนด์ หกสิบ ปอนด์ครับ อันนี้จะเป็นชุดโปรโมชั่นครับ แปดร้อยห้าสิบ พร้อมส่งครับ จะมี สายซิลิโคนครับ มีสายไฟพร้อมเก็บเรียบร้อย เก็บให้เรียบร้อยนะ แล้วก็จะมี วัดบูส Autometer หกสิบ ปอนด์หรือ สามสิบห้า ปอนด์สามารถเลือกได้ครับ พร้อมขาไทเทเนียมครับ ครบชุดเลย ไปถึงนี่ลูกค้าสามารถต่อได้เลยครับ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับ ทางร้านเราใส่สายไปให้เรียบร้อยครับ ก็จะมี นี่ครับ หางปลาให้ด้วยครับสำหรับต่อสายลมมีแถมโอลิงหนึ่งตัวครับ เป็นเซ็ตเข้าไปในกล่องเลยครับ อุปกรณ์ครบชุดครับ ครับผมสำหรับลูกค้าที่ได้รับของไปแล้วนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการต่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สายไฟที่ได้รับไปนะครับ นี่นะครับที่ผมเดินไปให้นะครับ เดินสายไฟ นี่นะครับ จะต้องเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะมีหลอดไฟแถมไปในตัวนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี หางปลานะครับ จะมีโอลิงให้ตัวหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปข้างในนี้นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเอา ใส่นี่เลยนะครับ จะเป็นเบอร์สิบสองครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ไปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ใส่สายลมครับ นี่นะครับ จะแถมไปให้ครับ สองเมตรนะครับ แถมให้สองเมตรนะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็รัด cable tie เก็บไว้ครับ รัดก็ได้ไม่รัดก็ได้ครับ มันแน่นอยู่แล้วครับ แล้วก็ ต่อมาก็เดินสายลมไปเข้าเทอร์โบนะครับ เข้าเทอร์โบจะมีสามทางให้ไปในตัวนะครับ สามทาง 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 เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ จะเป็นสามทางพลาสติกครับ จะแถมไปให้นะครับ นี่ครับ ให้เราตัดสายนะครับ ตัด ตัดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ใส่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดครับ แล้วก็มาใส่อีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ ครับผม จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเข้าเทอร์โบนะครับ ฝั่งนี้คือเข้าเทอร์โบครับ ข้างล่างก็คือเข้าเทอร์โบ สายนี้ครับที่ต่อเข้าวัดบูสของเราครับ อ่านะครับ สำหรับลูกค้าที่ต่อสามทางแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้คือเข้าเทอร์โบนะครับ จะเข้าเทอร์โบสองฝั่งนะครับ ตรงกลาง ตรงกลางจะเป็นใส่สำหรับวัด boost นะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือเข้าวัด boost ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับ คือเราจะต่อจากเทอร์โบเลยนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่ออะไรเลยนะครับ สำหรับรถโบธรรมดาครับ ถ้าเป็นพวกโบ วี จี เอส นะครับ วี จี เอส ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเดินสายลมนะครับ อ่า สำหรับสายไฟนะครับ สายไฟใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับ ใส่ง่ายมาก ผมเดินสายเก็บให้เรียบร้อย สายนี้ผมให้ยาวพอสมควรนะครับ คือไปถึงไม่ต้องไปจ้างช่างก็ได้ครับ ติดตั้งเองได้เลย สำหรับคนที่ติดตั้งเองไม่ได้นะครับ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ สายไฟผมให้ยาวมากเลยนะครับ ครับ ผมจะเห็นไหมครับ ครับ เก็บสายให้เรียบร้อยครับ อ่า สายไฟ ไม่ยากครับ ต่อสายไฟ สายหนึ่งลงดินครับ คือสายกาวนะครับ สายกาวคือเอาลงตัวถังรถยนต์นะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะต่อครับ ต่อไฟเปิดสวิตช์ก็ได้นะครับ หรือจะต่อไฟหรี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยครับ อ่าสำหรับผม ผมจะต่อเข้าไฟหรี่นะครับ มันจะสะดวกกว่าครับ เพราะว่ากลางวันเราสามารถปิดได้ กลางคืนเราค่อยเปิดได้ครับ มันจะสะดวกกว่าครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ สำหรับวัดบูสชุดโปรโมชั่น แปดร้อยห้าสิบ บาท อ่ะจะมี สายไฟสายลม หางปลาต่อสายลมนะครับ แล้วก็จะมี สามทางครับ มีขาวัดบูสไทเท แล้วก็จะมีครับเจ้าตัววัดบูส Autometer ครับ ประมาณนี้ครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทครับคุ้มแน่นอนครับ ไม่ต้องมาจ้างช่างก็ได้ครับติดเองได้ง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ Numthip Shop